ตรงนี้แก ทางนี้เอ้ยไม่ ไปกวักมือเรียกผีทำไม หนีแล้วพันพันฉันไม่ได้กวักมือเรียกแก อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ยเกือบไม่รอดหนีแล้วพันพันฉันกวักมือเรียกแกแกหนีกันเร็วแก ยังอยู่ นั่งลงอีบ้านนอกแกจงนั่งลง <laughs> อีบ้านนอกอยู่ไหนวะ แกมาทางนี้ งงกดอะไรงง เอาแหละ จงปั่น ปั่นเครื่องนี้ <laughs> สั่งได้ดังใจ ไงแจ็คนิ้วเทวดา ว้าว <laughs> แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย โอ๊ย มีโนวันปันเนี่ยฉันถามแค่นี้แหละ อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่ แต้มปั่นไม่ได้เท่าไหร่เลยว่ะ เอาหน่อยไหมตอนเนี้ย ออกได้ 5,000 อยู่ต่อ อาจจะไม่ถึงหมื่น โอ้ยมันมาไล่อ่ะ นิสัยไม่ดี เฮ้ยกรรมกรเฮ้ย กดเลข มาทางนี้ เข้ามาดิเฮ้ย อุ้ย อุ้ยแม่งเอ้ย ปล่อยฉัน ไม่ เฮ้ยแม่งเอ้ย มันกลับมาจริงว่ะ จะฆ่าออกแล้วแม่งเอ้ย จอดนี้โคตรอายบอกเลย ความหาที่ไม่รู้ลืมช่วยเพื่อนลงมาเร็วเฮ้ยผมดิ้นหลุดผมดิ้นเฮ้ยมันปล่อยทำไมอ่ะ โอ้ย ผมจะดิ้นหลุดอยู่แล้ว โอ้ยตายสี่อย่างเงี้ย <laughs> No ใช้ฟังก์ชันใหม่อย่าไปลี้ใช้ฟังก์ชันใหม่อย่าไปลี้ใช้ผมมันมีโนวันว่ะ ไม่ no เฮ้ยใครอะช่วยด้วย help me เร็ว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  มันมองมาแล้วแกมันมองมาแล้วเร็วเร็วทำไมช่วยช้าจังล่ะ แอบหอยเจาะ ไอ้บ้าเอ้ยมันเห็นไหมต้อง step ปั๊มเร็วๆ หนีได้อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกิ้วกิ้วกระดิ่งแมว <laughs> รอดเว้ยเมื่อกี้มันเป็นการแสดงเพื่อความ entertain ผมล้อเล่นทำไมเมื่อกี้รู้อยู่แล้ว โอ้ย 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 <laughs> Looper ป่ะวะ มันปิดแล้วโอ้ยทางตัน เฮ้ยมันเปลี่ยนไป กระดานกระดานมีไหมกระดานไม่มีด้วยกระดานไม่เงยกระดาน ว้าว ว้าวโอ้ยเจ้าดีโคตรฮาโคตรฮาโอ้ย donate มาพอดีด้วยโคตรฮา ทำได้ไงวะ สุดยอด โกเกมเซตนะครับผมเขาคือเทพตู้ในตำนานเมื่อกี้โคตรเทพยังไงเมื่อกี้โคตรเทพบอกเลยโฮฮาลั่นบ้าน อย่างฮาหนีแล้วอิวโอเคโอ้โหเพื่อนเขาช่วยกันรอดผมไม่รอดละ ผมไม่รอดผมไม่รอดนะ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าเพื่อนจะมาช่วยหรือเปล่า เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ช่วยได้ช่วยได้ โอ้ยโดนนอนเรียบร้อย แกไม่ดูสัญญาณมือฉันเลย ไอ้นั่นก็เปิดประตู ไม่มีใครรอดผมว่า ผมดิ้นเลยแล้วกันนะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เปิดประตูแล้วเพื่อน เปิดเร็วเปิดเปิดเดี๋ยวนี้นั่นแหละเยี่ยมโอ้ยโคตรสตรองไปเลยดีกว่าเพื่อนตายแล้ว โอ้โห ตานี้แม่งโคตรดวงดีครับผม very nice <laughs> อันนั้นนั่นนะ <laughs> ใจดีปะเนี่ย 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 ถ้าใจดีนี่รักทั้งใจเลยนะเนี่ย ทิ้งวิชัยด้วยยอมทิ้งวิชัยเลยให้วิชัยเป็นรองเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ตกใจโอ้ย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 หัวสะบัดเลยโอ้ยหูมันโหดเกินอุ้ย อุ้ยอุตส่าห์จะให้ขึ้นตำแหน่งแทนวิชัยไม่ ตาเมื่อกี้เธอยังรักฉันอยู่เลยและตานี้ใหญ่ถึงฆ่าฉัน ไม่ โอ้ย เอ้ย